ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะครับไปดูไข่ต้มสมปรารถนากันหน่อยอย่างที่ทราบกันนะครับที่วัด พระพุทธโสธรนะครับถ้าหาว่าใครได้ทานไข่ต้มที่วัดเนี่ยเขาบอกว่าจะสมปรารถนา เมื่อวานนี้ท่านเจ้าอาวาสก็แจกไข่หมื่นฟองนะเป็นไข่จากวัดโสธรที่ว่านี่แหละนะครับชาวบ้านเชื่อว่ากินแล้วจะโชคดีเมื่อตอนเย็นๆของเมื่อวานนี้ที่วัดวรพจน์สังฆาวาสนะครับหมู่ที่ห้าตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีดร.เกรียงศักดิ์แสงจันทร์จิตอาสาพระราชทานเก้าศูนย์สี่และก็พระครูถาวรศรัทธาคุณท่านเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆาวาสจิตอาสาและก็สมาคมสันติบาตแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันแพ็คอะไรก็ว่าแพ็คไข่ต้มจำนวน หนึ่งหมื่น ฟองที่ได้รับจากพระเทพภาวนาวชิรคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยได้ให้นำไข่ต้มเนี่ยจากวัดให้ไปแจกจ่ายชาวบ้านในเขตของอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยบรรยากาศเมื่อวานนี้หลายฝ่ายก็ช่วยกันเนี่ยแพ็คไข่ต้มใส่ถุงแล้วก็เรียงกันไว้เพื่อเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านซึ่งมีชาวบ้านมากกว่าสองร้อยคนนะครับไปรอรับที่วัดว่าอย่างนั้นดร.เกรียงศักดิ์แสงจันทร์นะครับจิตอาสาพระราชทานเก้าศูนย์สี่ได้บอกว่าเนื่องในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนครบรอบหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับจึงได้ร่วมกับพระครูถาวรสัทธาคุณและท่านเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆาวาสนะครับได้นำไข่ต้มจากวัดหลวงพ่อโสธรซึ่งได้ตั้งชื่อว่าเป็นไข่ต้มสมปรารถนา